สวัสดีค่ะ ง่ายๆกับยาย SOPIN ค่ะ วันนี้ยายจะนำเสนอ ต้มขาหมูและก็ซี่โครงหมู นะ เป็นการต้มคล้ายๆต้มแซ่บ แต่ยายก็ จะใส่เป็นใบมะขามอ่อนของบ้านยาย ซึ่งยายเก็บมาค่อนข้างเยอะเลยนะเนี่ย นะ เราก็เด็ดเฉพาะอ่อนๆ แล้วมารูดอะไรใบแก่เราไม่เอา ก้านแข็งๆเราไม่ใส่นะคะ ขั้นตอนแรกยายก็จะ ตั้งน้ำให้เดือด หลังจากนั้นเราก็เอาขาหมูและซี่โครงหมูเนี่ยที่เราหั่นเป็นชิ้นๆเนี่ยไปลวกก่อน แล้วก็ทิ้งน้ำไป แล้วก็มาตั้งต้มไปเรื่อยๆนะ ตั้งต้มไปเรื่อยๆ เคี่ยวไปจนกว่าขาหมูจะสุก สุกค่อนข้างจะเปื่อยแต่ไม่เละนะ เนี่ยค่ะ ขาหมูเราซื้อมาโลละ 90 บาท ส่วนซี่โครงนี่ก็ซื้อมาปนอีก ซื้อมาอีก 60 กว่าบาท ก็โลละ100 กว่าบาทอันนั้นนะคะ ซี่โครง ต้มเนี่ยเราก็ใส่ ซุปก้อนไป1ก้อนนะเพื่อความอร่อย แล้วก็ใส่เกลือค่ะ ยายจะเน้นดอกเกลือนะ ดอกเกลือแล้วก็ใส่ ซีอิ๊วขาวลงไปนะ อันนี้ซอสฝาเขียวเราจะไม่ใส่นะ ใส่ซีอิ๊วขาวลงไป แค่นี้เองนะ ส่วนเครื่องเทศหรือเครื่องปรุงอะไรยายไม่ได้ใส่เลยนะคะ วันนี้ยายจะเน้นยอดมะขามอ่อนเองค่ะ นะ ปกติเราอาจจะใส่ข่าใส่ตะไคร้อะไรก็ได้ค่ะ นะ แต่นี้ยายไม่ใส่ นะ คล้ายๆเหมือนกับต้มยำคล้ายๆแบบนี้แต่เราไม่ใส่เครื่องต้มยำ ทีนี้พริกที่ลอยๆอยู่เนี่ยยายไปเก็บมาเมื่อสักครู่เนี้ยนะต้นที่บ้าน นะอย่างพริกยาวๆนี่เขาเรียกว่าพริกเดือยไก่ค่ะ ส่วนป้อมๆเนี่ย อันเนี้ย เม็ดเหลืองๆอันนี้ยังไม่แก่ก็เป็นพริกกะเหรี่ยงอันนี้ขึ้นเองค่ะเนี่ยยายก็ เอามาใส่ เปื่อยเรียบร้อยได้ที่แล้ว ความเปรี้ยวก็จะอยู่ในยอดมะขามอ่อนที่เราเก็บมา นี่เดี๋ยวยายก็จะเอาใส่ไปเลยค่ะ นี่ค่ะ ใส่ไปเยอะๆเลย นี่ถ้าซื้อเขาน่าจะ20-25 บาทได้ เพราะว่าเขาขายนิดเดียวเองไม่ถูกนะยอดมะขามเนี่ย แต่บ้านเรามีเองค่ะ ยายปลูกไว้3ต้น เอาพันธุ์มาจากปักใต้ แม่ของยายให้มานะ ให้มา แล้วยายก็ปลูกไว้ ลงดิน นะ ลงดินแล้วก็ เราก็จะตัดให้เป็นพุ่มสำหรับเก็บยอดได้อย่างเดียวนะคะ เราจะไม่รอให้เป็นฝัก เพราะว่าฝักนี่เราซื้อกินเราก็ได้นะ แต่ยอดเนี่ยเราหาซื้อไม่ได้ง่ายๆค่ะ ในตลาดนัดลองเดินดูสิคะ เย็นๆไปเนี่ยจะบอกจะหา ยอดมะขามอ่อนไม่มีค่ะ ไม่มี นานๆจะมีสักที ถ้าเราปลูกไว้เองเราอยากจะแกงเมื่อไหร่ก็ได้ นะ ยายก็ เก็บเพื่อนที่เขารู้ว่ายายเก็บบางคนเขาบอกว่าเขาเอาไปต้มไก่ ไก่บ้านก็แล้วแต่เนี่ยยายก็จะเพิ่มคอลลาเจนด้วย <laughs> ขาหมู ยายชอบนะ เรากินได้ค่ะ แต่ไม่ได้กินทุกวัน นะเราก็รักษาระดับคอเลสเตอรอลของเรา อยู่ในเกณฑ์ปกติค่ะ นะ กินได้แต่ไม่ใช่ว่า ทานทุกวันทานบ่อยๆและยิ่งต้มเองมันดีตรงที่ว่าเราไม่ใส่ผงชูรสนะแล้วก็ สะอาด เนี่ยสะอาดแล้วก็พวกผักพวกนี้เราก็ซื้อมาเองอันนี้เดี๋ยวเราจะตั้งเคี่ยวไว้สักพักหนึ่งเพื่อที่จะให้ ความเปรี้ยวของมะขามเนี่ยออกมาค่ะนะน้ำจะเห็นว่าขุ่นๆเราไม่ได้เน้นน้ำใสนะน้ำขุ่นๆน้ำกระดูกหมูเนี่ยเหมือนเป็นซุปกระดูกหมูตัวนี้ค่ะนะอย่างเวลายายไปกินพวก ก๋วยเตี๋ยวทางของพวกญี่ปุ่นเนี่ยเราก็จะชอบกินน้ำที่เป็นน้ำซุปกระดูกหมูข้นๆแบบนี้มันอร่อยดีนะคะ เราไม่เน้นใสค่ะ อันนี้ก็เป็นต้ม อร่อยอร่อยต้มเปรี้ยวๆนะทำบ้านใครบ้านของคนนั้นรสชาติอันนี้น้ำตาลทรายเราไม่เติมเด็ดขาดนะคะ มันรสชาติก็จะออกเปรี้ยวเค็ม นะถ้าจะให้ มีรสอีกแบบหนึ่งเราก็อาจจะเอาพวกใบมะกรูดมาใส่นะก็แล้วแต่อันนี้นะ ขึ้นอยู่กับว่าเราจะชอบแบบไหน นี่ค่ะ เห็นไหม นี่ตรงขาหมูเนี่ย เห็นไหม นะเปื่อยแล้วเนี่ยกระดูกออกมาเป็นชิ้นๆแล้วเนี่ยเราทิ้งไปได้เลยเราเอาทิ้งไปได้เลยค่ะ โอเคก็มาทำทานด้วยกันนะ ผักรอบบ้านเรายอดมะขามอ่อนแค่เราซื้อซี่โครงหมูกับ ขาหมูมาแค่นั้นเองเราก็ได้เมนูแซ่บๆอร่อยแล้วนะคะลองทำทานกันค่ะนี่ค่ะ โอเคขอให้ทุกคนสุขภาพแข็งแรงนะคะมาทานคอลลาเจนด้วยกันค่ะ สวัสดีค่ะ